สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้ง และในวันนี้นะเราอยู่กับน้องลาน่านะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวแพ็ค Spring Clean Up Box นะคะทั้งepisode 1นู่นนี่นั่นweek 1 week 2ต่างๆนะคะ ที่เราทำกันไปเนาะเป็น quest นะคะ แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็คือเพื่อมาแลกของไม่กี่อย่างนะคะทุกคนก็คือเป็น 42 ชิ้นจะบอกว่า 41 แล้ว ก็ประมาณนั้นซึ่งคนที่พลาดนะคะ พวกแพ็กแมนชั่นเป็นแพ็กแรกที่เรารีวิวเนี่ย ก็สามารถทำแพ็กนี้ได้เลยนะ นี่เขาก็จะมาแบบความแบบ wedding ต่างๆนะคะ ซึ่งก็ดูน่ารักดีนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะรีวิวคืออันนี้นั่นเอง มันจะเป็น double door นะคะทุกคนก็เราแยกชิ้นออกมาให้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะอ่ะไว้ตรงนี้ก่อนจะได้รู้ว่านี่คือชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งสี swatch เนี่ยก็มี 6 อันด้วยกัน คือไม่ได้มี swatch พิเศษอะไรเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือแบบช่วงนี้ก็คือ wedding venue ก็คือออกมาแล้วเนาะ เป็นแพ็คนะคะ ก็คือแบบคือน่ารักมาก คือเรารู้สึกว่าเขาจะมี spoil ด้วยใช่ไหม ก็คือเป็นไอ้บอลไฟอะค่ะทุกคนที่อยู่ใน Wedding Venue นะคะ ก็คือมีอยู่ใน The Sims Mobile ก่อนหน้านี้แล้วคือแบบไม่รู้ว่ามันมีก่อนหน้านี้ใน The Sims 4 หรือเปล่า แต่ก็ส่วนตัวคือไม่เคยเห็นนะ ก็อาจจะเป็น spoil เล็กๆน้อยๆใน The Sims Mobile นะคะอ่ะสีก็จะประมาณนี้ยังไง ก็สวยดีนะคะ แต่ว่าสีนี้คือยังไงก่อน ประตูมุ้งมิ้งเชียว คือแบบคือเราก็ น่าจะต้อง มีความแบบนิดนึงที่จะใส่มันเข้าไปในบ้านของเราใช่ปะคือก็เป็นสีที่แปลกประหลาดนิดนึงเนาะ แต่ก็อ่ะโอเคดีชมพูดีนะคะอ่ะอันต่อไปนะคะทุกคนมาที่ส่วนของอันนี้ก็คือเป็นรั้วนั่นเองค่ะ เป็น fence เนาะก็available color เนี่ยก็มี 6 อันเหมือนเดิม ประมาณนี้เหมือนจะเป็น swatch เดียวกันกับไอประตูบ้าน double door อันนั้นเลยนะคะอ่ะเหมือนกันเลยเป๊ะเดะเลยอ่ะอันสุดท้ายนะคะสำหรับ รั้วต่างๆก็จะเป็นตัวนี้นะคะเป็น fence post นะคะ ก็คือswatch ก็มี 6 เหมือนกันก็คือเหมือนเลยอ่ะ ประมาณนี้ก็ดูสวยดีนะคะ น่าจะเอาไว้ใส่นอกบ้านอย่างเดียวเนาะในบ้านน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะป่างั้นเราไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า คือมันมีชุดด้วยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเดียว ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นในซอสของผู้ชายหรือเปล่า แต่ก็น่าจะเป็นของผู้หญิงอย่างเดียวนะ เท่าที่ดูแล้วนะคะไปเข้าไปดูกันเลย ในส่วนของห้องครัวนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้ไอ้ตัวนี้มา นี่ จะเป็นทาดา Coffee Maker นะคะ เครื่องทำกาแฟนั่นเอง สีซอสก็คือแบบดูหรูหราใช้ได้เลย มีหลายสีด้วยนะคะ ประมาณนี้ สวยนะเราว่าแล้วก็ของแต่งบ้านชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เหลือรอดของเรา ทุกคนน่าจะแบบเอ๊ะอยู่ไหนยังไง นี่ดาดาเห็นไหมคือมันน่ารักมากเลยเรามีโอกาสใช้แล้วคือตอนนี้เราก็ได้สร้างบ้านมาหลังนึงเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะลง ในเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะ คือตอนนี้ก็ใกล้ที่เราจะลงคลิปปกติแล้วนะคะ ทุกคนก็มาดูกันดีกว่า คือมันสวยมาก คือมันดูแบบดูหรูหรามากอะทุกคน คือเราชอบนะมี6สวอตสีนี้คือแบบดูดื้อมาก คือมันมีทั้งน่ารัก คือใส่ไปที่ห้องเด็กก็คือดูปุกปิกอะค่ะ สีนี้ก็คือแบบมันดีมาก เราชอบอันนี้มากที่สุดเลยไอ้ curtain ม่านเนี่ย โอเค อันนี้ไม่รู้ว่าเมื่อกี้คือเสียงเราปกติหรือเปล่า <laughs> อ่ะอาจจะมีแบบเสียงใหม่นะ คือเราชอบเอามือไปโดนปลั๊กมากเลยอ่ะสีนะคะ สีนี้ก็จะเหมาะกับการแบบมีความญี่ปุ่นเบาๆนะคะ สีนี้ก็คือโอเค มีความญี่ปุ่นแบบดูด่านิดนึงอะ อ่ะสิ่งนี้ก็คือแบบดูน่ารักไม่ไหว สีท้ายนี่คือแบบไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ยังไงให้มันดูแบบดูดี คือมันมีความน่ารักค่ะทุกคน โอ้ไม่ไหวไม่ไหว คือมันน่ารักมากจริงๆ นี่คือไม่ได้ติเลยนะ คือน่ารักทุกสีเลย เราชอบมาก งั้นเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันดีกว่านะคะทุกคน เริ่มเลย เริ่มจากการเข้าออกประตูแล้วกันนะ ให้ซิมของเรานะคะอ่ะ มาจุติอยู่ที่นี่ก่อนค่ะ เมื่อแม่นางมาถึงหน้าประตูแล้วเรามาดูกันว่านางจะเข้ามาที่ประตูนี้ยังไง โอ้ เป็นไงคะทุกคน น่ารักมากอ่ะ ออกค่ะ โอ้โห เจ้าหญิงที่สุดอ่ะสิ่งนี้ก็คือกดไม่ได้นะคะ ก็คือไม่สามารถ ส่วนประตูนี้ก็เหมือนกัน แค่เข้าออกปกติ แล้วก็ นางก็จะ spawn มาที่นี่นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ curtain ตรงนี้ดีกว่า เอ้ย เอา coffee machine ก่อน อันนี้ก็คือจะทำกาแฟไม่ได้เนาะ ก็แค่ได้แค่แบบ admire ได้แค่ดูได้แค่วิวอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะผ้าม่าน ไม่ได้มีแอนิเมชันใดๆ แอนิเมชันที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นประตูเนาะที่เข้าออกได้แบบโคตรเจ้าหญิงอะดู เดินออกมาคือแบบรอรับอะยังไงก่อน มาดูในส่วนของเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ swatch ก็คือ6 swatch เนาะ ก็จะเป็น swatch ที่แบบมีความแบบ มีความขี่ม้าเบาๆหรือเปล่า เหมือนเสื้อขี่ม้าหรือเปล่าอ่ะมาดูสีอย่างชัดเจนนะคะอ่ะซูมเข้าก่อน นี่สีก็จะเหมือนเป็นแบบ เหมือนคนทำฟาร์มอะทุกคน คือแบบชาวไร่หรือเปล่ายังไงอ่ะแต่ถ้าดูในแง่ของคนต่างชาติมันก็คือสวยใช่ไหม สวยดี คือแบบ คือมันมีความไทยอะไทยบ้านเฮาอ่ะต่อไปนะคะ ทุกคนจะเป็นชุดว่ายน้ำที่อยู่ใน outfit นั่นเองค่ะ นี่เป็นชุดว่ายน้ำที่แบบ คือดูสวยสวยไม่ไหว คือน่ารักไม่ไหวค่ะทุกคน มี6 swatch เหมือนกันนะ ซูมเข้าไปเลย ก็สวยมากสีคือน่ารักมีความไล่ด้วยนะเนี่ย สวยมากสวยมากคือแบบมีความแบบยูนิคอร์นอะเห็นแล้วนึกถึงยูนิคอร์นเลยทีเดียว คือมีความไล่สีนะคะ สีนี้ก็คือจะเป็น swatch ปกติ แต่นี้ก็จะมีความแบบโอเค มีความไล่สีขึ้นไปเป็น swimsuit เนาะอันนี้ นี่สวยมาก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวของในวันนี้ก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราด้วยนะคะซึ่ง Spring Clean Up Box เนี่ยเขาก็จะให้เวลาวันหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปแลก thumbs นะคะ ก็เข้าไปแลกเลยนะมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ซึ่งตอนที่เราอัดอยู่ก็เหลืออีกแค่ 23 ชั่วโมงแล้ว ก็ยังไงก็ตามแต่คนที่มี thumbs ไม่พอนะคะ ก็เสียใจด้วยค่ะ คุณไม่ได้ไปต่อเลย ก็คือเราก็เป็นคนหนึ่งแล้วที่ลืมเข้าไปเล่นเมอร์รี่ แล้วเมอร์รี่ก็คืออดได้ของ แต่ก็ได้ของครบแล้วล่ะ แต่สีสวอตอาจจะไม่ได้หมดนะคะ ก็เราเป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหม ก็ได้อยู่นะคะ ก็ยังไงก็ตามแต่ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกัน episode หน้านะคะ